ตอนแรกเรา3เตา แล้วก็มา4แล้วมา5แล้วตอนนี้6ปากต่อปากกันแล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้ารอนานเกรงใจลูกค้า เยอะทุกวันค่ะเริ่มข้ยับขึ้นขยับขึ้นกลับมาเรื่อยๆเอา
โอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แป๊บนึงนะคะยังไม่ได้เลย
เอาเลยค่ะ
รับกี่กระทงดีคะพี่
แต่กินทุกวัน
กินทุกวัน ใส่อะไรไปก็ไม่รู้
ขนมครกเตาถ่านสูตรคุณยายเป็นแม่ของแม่
อ๋อ
แป้งโม่สูตรโบราณสักครู่นะคะ สูตรของแม่เขานั่นแหละ เราช่วยกันทำที่สำคัญเลยคือต้องเข้มข้นของเราจะกรอบนอกนุ่มใน อันนั้นมันสูตรชาววัง
เลย
สูตรโบราณจะต้องทีละหลุมทีละหลุมคนละ
มันเป็นโบราณอย่างเดียวอะค่ะ
เราเพิ่งรู้
สูตรกันสูตรชาววังเนี่ยมันจะยกเป็นทั้งกระทะ เตาถ่านเนี่ยใช้เวลาหน่อยอะค่ะ ไฟแรงไม่ได้จะไหม้ รอสักครู่ค่ะ
อันนั้นก็ลูกค้าประจำ
อร่อยจริง
นี่รวมเตา
ไม่ทันแล้ว
ๆตรุษจีนด้วย
สักครู่นะคะ จ้ะ
กระทงละ25ค่ะ
ของพี่เราเป็น3
ขนมครกเตาถ่านอะค่ะสูตรคุณยายเป็นแม่ของแม่
อ๋อ อ๋อนี่คุณแม่เลย
ค่ะ
ปกติเปิดทุกวันป่ะครับเนี่ย
ทุกวันจ้ะ
เดือนกว่าแล้วค่ะ
มีเป็นต้นหอมอย่างเดียวค่ะ เป็นหน้าโบราณอย่างเดียว
เลยเหรอ
ใช่ค่ะ2หม้อ
โอ้ย
แป้งโม่ค่ะ สูตรโบราณ
เยอะนะเนี่ย
สูตรของแม่เขานั่นแหละ เราช่วยกันทำสมัยก่อนมันก็เลยเป็นมาค่ะ
เออ
ทำทานเองกันที่บ้านจ้ะ เตาถ่านเนี่ยใช้เวลาหน่อยอะค่ะ ไฟแรงไม่ได้มันจะไหม้ ที่สำคัญเลยคือต้องเข้มข้นกะทิเราต้องเลือกร้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากะทิร้านนู้นร้านนี้ เราต้องคือส่วนมากที่บ้านทำกับข้าวทานเอง
ครับ
ก็จะรู้ว่าแม่ค้าเจ้าไหนเขาทำกะทิมัน เราก็ซื้อเจ้านั้นประจำ ของเราจะกรอบนอกนุ่มใน นี่ลูกค้าประจำ
อ๋อลูกค้าประจำ
ต้องทานก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
โอ้แปลว่าลูกค้าประจำเยอะนะเนี่ย
เยอะค่ะเยอะเพิ่มตลอด
เพิ่มแล้วครับ
อ๋อครับ
เพราะตอนแรกเรา3เตา แล้วก็มา4แล้วมา5แล้วตอนนี้6ปากต่อปากกันแล้วค่ะ ก็ทั่วไป
อ๋อแถวนี้
ใช่แถวนี้มั่งในเมืองบ้าง ตอนนี้เป็น6เพราะว่าลูกค้ารอนานเกรงใจลูกค้า
อันนั้นก็ลูกค้าประจำ
เมื่อวานนี้ลูกค้านั่งรอ20นาทีก็รอ
เหรอ
เราก็เกรงใจเกรงใจอยากให้เขาได้
แต่เมื่อ วานลูกค้าเยอะเหรอครับ
เยอะทุกวันค่ะ ตอนนี้เร
โอิ่
มข้ยับขึ้นขยับขึ้น น่าจะประมาณสักเดือนหน้าอาจจะขยับเป็นตอนรอบเย็นอีกรอบ
อ๋อ
เลย
อันนั้นมันสูตรชาววัง
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
แบบนั้นสูตรชาววัง ยกเป็นกระทะขึ้นมาเลย สูตรโบราณจะต้องทีละหลุมทีละหลุม คนละสูตรกัน
เราเพิ่งรู้
คนละสูตรกันค่ะ ใช่
ประมาณ10 นาที
เอาเลยค่ะ
รับกี่กระทงดีคะพี่ ของเราจะกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แต่กินทุกวัน
กินทุกวัน ติด ใส่อะไรไปก็ไม่รู้
กรอบนอกนุ่มใน
หวานมัน
อร่อยจริง
แป๊บนึงนะคะ ยังไม่ได้เลย
ไม่ทันแล้ว
ๆมุสลิมกินได้
ใช่ที่นี่แถวนี้ไม่มุสลิม ตี 5:30อะค่ะ เริ่มจนของหมดอะจ้ะก็ประมาณ9 โมงกว่า